สวัสดีท่านผู้ฟังในช่องโหราสารพันคำพยากรณ์โดยอาจารย์ฤทธิ์เดชทอง เจาะพื้นดวงชะตา ราศีเมถุน ด้านการงาน การเงิน ความรัก ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม พื้นดวงชะตาสามารถดูได้ตลอดชีวิต การงาน ชาวราศีเมถุน เป็นคนเจรจาเก่ง ฉลาดหลักแหลม ขยันขันแข็ง รู้รอบด้าน ทุกงานวิชาการ การค้าขายก็ดี เป็นคนเจ้าสำราญ ชอบงานบันเทิง รมเป็นนิจ ชอบอยู่ติดบ้าน รักบ้าน และชอบทำงานที่บ้าน การเงิน ชาวราศีเมถุน เป็นคนเก็บเล็กเก็บน้อย หมดเงินไปกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ และมักได้เงินบ่อยแต่ไม่มาก แต่หากรู้จักเก็บ รู้จักใช้ ก็มีมาก จนเป็นปัญหามรดกได้ ความรัก ชาวราศีเมถุน มักเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่ ฉลาดหลักแหลม หรืออายุห่างกันมาก มักเจอคนถือตัว เจอคู่มีหน้าตาทางสังคม และเป็นคนที่เกรงใจคู่ครอง แต่มักผิดหวังบ่อย ความรักไม่ค่อยจะสมหวังง่ายๆ จบคำพยากรณ์ อ่านโดยดอกเหมย สิ่งใดที่ท่านคิดหวังไว้ก็ขอให้สมในความปรารถนา ชีวิตมีแต่สิ่งดีดีดีนะคะ ท่านที่ประสงค์รับคำพยากรณ์ดวงชะตาท่านสามารถส่งข้อมูลส่วนตัวในกล่องข้อความ inbox เพจโหราสารพันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ